ใช่
เออนี่ไง
ไม้เล็ก
ดอกนี้ดอกนี้
ครับนี่ว่า
น่าใช่ใช่ใช่
น่าจะใช่น่าจะใช่น่าจะใช่
ถูกแล้ว
เพราะว่ามันก็ต้องสูงมัน
เก็บตอนไหนคะ
เก็บตอนไหนก็ได้มันเพราะมันนัดเวลาเพิ่น มา
อ๋อมาหากันจ่ายเหรอคะ
ครับกันจ่ายก็ได้จ่ายก็ได้
แล้ว
มีคันเดียววันนี้เรื่อง
มาหักนี่ต้องหักพร้อมกันเหรอคะ
ไม่ของผมเปลี่ยนเป็น6 โมงเย็น
ไป
6 โมงเย็น
โมงเย็นคนนั้นจะมา
6 โมงเย็นเหรอคะ
แต่กลับก่อนก็ได้มั้งลุงเขาไม่จำเป็นต้องกลับพร้อมกัน
อ๋อ
ครับลองคุยกับลุงแล้วดู
ว่าไปกิโล
เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไป ในป่าอีกหน่อยนึง
อ๋อมันมีหลายคนที่จะมาเยอะเหรอคะอ๋อ
ให้คนนำทางนำเข้าไป
ครับสุดทางเรือนะครับต่อไปก็จะเป็นทางเดินนะครับ ทางน้ำสวยงามมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับลุง
ให้ดูบริเวณโดยรอบนะครับร่มรื่นนะฮะ สายน้ำก็ไหลมา เป็นธรรมชาติมากๆนะครับ เดินเท้ากันขำๆ ครับผม
เพราะเรา
โอ้ยมีสะพานแบบนี้ พี่ชื่ออะไรครับ พี่ซา ครับผมพี่ซาเป็น ทีมงานที่มานำทางเราเดินเล่นในวันนี้นะครับ
พวกเราจะไปน้ำตกงวงช้างกันนะครับ
โอ้สุดยอดครับพี่
ดูทางเนี่ยแค่นี้ก็เละแล้วพี่น้อง
โอ้ ไม้ดูมันไม่ค่อยแข็งแรงนะต้องเดินเบาๆหน่อยครับตรงนี้
ผมเดินนี่
ไม่ตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
อ๋อ
ได้พ้นพี่ออสไปก่อนนะครับ
แต่ตรงนี้มันไม่มีนี่ไม่มีคานต้องเดินเลือกมุม ตรงกลางเลยได้
นะถุงกันท่าก็ไม่ต้องเอามากันนะครับ
ไม่มี
ไม่มีทางนะครับพี่ออสบอก <laughs> ตามกันไปนะครับผม มันเป็นทางเดินสำหรับมนุษย์ตัวเล็กๆนะครับ ต้องก้มกันพอสมควร น้ำตกงวงช้าง แล้วก็น้ำตกถ้ำพระ ลื่นนะพี่
ต้องลื่นนะเว้ย
ลื่นลื่นพี่
ปื๊ดเลยอะ
เด้อ
ลื่นเลย
เด้อ
ปื๊ดเลยอะพี่น้อง โอ้ยนี่ยังลื่นเลยครับ โอ้ยปื๊ดว่ะปื๊ดว่ะ ต่ำเลยลอยวิ่งให้ต่ำเลยปื๊ดเลยอะ ไม่ง่ายนะครับพี่น้องลื่นปื๊ดเลยนะครับ
โอ้
ปกติกินแดงไม่เคยไปลองใครนะครับเมื่อกี้เกือบปึ๊ดแล้วครับ
อ้าว หินมันก็ลื่นอยู่นะครับ พี่ออทดสอบมาแล้ว
ลื่นปื๊ดครับลื่นปื๊ด
ไอ้เท่จะไหวเหรอวะ
<laughs> ผมต้องใช้ครอสนะครับ ของผมนี่คีโต้เลยบ้านๆ
ลองรีบไปโต๊ะ